สำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับ ในคลิปนี้ออดเวลาเวลาครับฟ้าฝนครึ้มมาแล้ว เป็นตาตกบ่ละกอบ
เอามาหยังสิ
เป็นตาตกบ่ละฝนเฮามื้อนี้
เอามาเก็บใส่นอไหม
ที่ ลองมือซะแล้ว ตอนนี้ปล่อยแม่แรงออกมาแล้วครับปล่อยแม่แรงออกมาแล้วสี่รถบัส
แรงมาแล้วค่ะ
แม่แรงมาแล้ว
ใครหน่อยค่ะ มาทำอะไรหรอ
เอาตะไคร้ต้องสาวบริสุทธิ์ตัวลูก ผู้ใดบริสุทธิ์ก็มูอยู่นี่ยกมือขึ้น
ก็สิเป็นอันมอมสามเหรอเนาะ
ฮะ
มอมสาม
มอมจ้าหญิงสาม
มอมหญิงสามโอ้มอมอันหญิงสามเป็นคนเป็นสาวบริสุทธิ์สิ
บริสุทธิ์และซิ่ง
แม่นบ่
มันเป็นตกงานทีหลังเสียงนี่ค่ะ
โอ้ยเสียงแม่ ซ้อมเพลงหยังสามมื้อแล้วก็สิขึ้นเพลงหยัง
เสียงขี่อ่ะ
ไปยอมไม่ได้เป็นคอสตูมเนาะ
ต้องอะไรประมาณขึ้นมา ตั้งใจเฮ็ดงานนะพี่โทษตามบ้างแน่เฮ็ดงานน่ะ ยังว่าจะเด็ดไหนเฮ็ดไหนมันแล้ว
มาเด้อ
นอนเล่นมือมือโทษโทษโทษตามตาม
ไอ้บอลลูกกะหักเลยนะคะ
ฮอดเวลาเวลาก็ต้องทำงานแล้วครับบัดนี้
พี่กับพูดเนาะ
หาคนหาคนกับคนละสองเลยเดี๋ยวพันหนึ่งได้ละ
ฟ้ากันครึ้มมาสองเทียแล้วเด้พี่น้อง แต่ว่าก็บ่ตกดอกว่าเพราะว่าแม่แรงหลายครับ นี่ครับการทำงานอันนี้ของอีกทีม
ถามคือเวทเอียง
แดนเซอร์นะครับเป็นทีมแดนเซอร์หญิง
ว่ากูชี้ไปแล้วดิ
สองแม่แม่คนละสองร้อย
เออ เพราะว่าซีซีนั่นแหละอีสามอะไรมาเสียบคนจักมือเลยมือละสองร้อยเป็นแปดร้อย เอาคาโตร้อยห้าสิบติดลูกกับน้ำแต่
ฝนเป็นตะอวยมาบ่ลูกทางฝนมันคือเป็นยางอยู่พุ่นน่ะ เฮาคือว่าเอาตั้งแต่ม้วนมันเสียบขนลงมาเสียบ ต้องเปิดบ่
ไม่รู้เสียบมือ
เจ้เอาลงมาเสียบแต่ลูกมาเสียบ เบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง เมื่อถึงเวลาก็ต้องลง
หลัง เมื่อวาน อยากยังเขาไม่อีแค่นี้ เสียง
อันนี้เป็นไฟทั้งแดนเซอร์หญิงกับพี่น้องครับเอาของลง ส่วน ทีมแดนชายก็จะไปเอาลังทั้งผลลงด้วยกันครับ เหลี่ยมหยาบหยาบมา ห้องหึมหึมมาเลยดิ
ตอนยังกับอะไรมือเสียง
ซ้ำกันซ้ำกันกับนกเอี้ยงล่ะพี่น้องคันฮอดเวลาเวลา เซเอลเซลมา
พ่อที่จะเป้งน้ำแล้วนี่ แต่ก็คือเพียงอย่างว่าว่ามันหลอกคนมาก นอนหนาวนอนมอง เออเออเออบ้านนอกอันนี้ ผู้ใดลองได้มาบ่ได้มาบท
อ๋อบ่มีลิขสิทธิ์เตียนเสียงเพลงมั่งสิ คือเสียงคือต้นฉบับแต่เสร็จ <laughs> เออสิบ่เก็บลิขสิทธิ์นำพอสติห้างซากท้ายคลิปแรก
ที่เดียวกันครับคนละตัวโน้ตอยู่
<laughs> พุ่นน่ะ โอ้ยอ้ำเอ้ยอ้ำมันสิติดลิขสิทธิ์ไหมล่ะมันสิขึ้นเหลียงของพอไหม
แล้วเขาบอกเทพกับไปแล้วว่าหันไม่ได้เลี้ยว
เด็กเขาสิลง ถึงเวลา อีกแผนกหนึ่งครับพี่น้องครับ หอดเวลาสามโมงครึ่ง สามโมงครึ่งหอดสี่โมงแรงครับก็จะมาลงชุด ปักขนปักหยางไว้ครับ ทางนี้ก็จอบฝนอยู่พี่พี่น้อง หมดเวลาก็สิเก็บของลงครับพี่น้องเก็บของลงแล้วก็สิทำการย้ายแล้วก็ หนึ่งเสียบไว้เป็นเพลงเป็นเพลง เพลงหนึ่ง
เช็ครอบแล้วเช็ครอบ
ก็จะใส่ขน
เพลงเลยนี่เพลงเลย
อันนี้เพลงจบแบบเท่ๆที่ลูกมันบ่นี่ สีขาวนี่ จบแบบเท่ๆนี่สีขาวนี่พี่น้อง กลางวัน โซนทางสีชมพูอันนั้นเป็นโซนของเพลงโชว์
เป็นแบบเช็คชื่อเนาะ
สามเป็นตะฝนตกบ่ล่ะ
ก็จ้าแบบปักตะไคร้แล้ว
ปากตะไคร้แล้วมั่นใจว่าเจ้าของบริสุทธิ์ตัว
ใจที่สุด
ตั้งแต่ตรวจก็เลียดออกกันมา
บริสุทธิ์ผุดฟอง ตั้งแต่ล้มพันซื่อๆกับเสียวแทนน่ะ
เอ้ย ตดซื้อๆก็เลียดออกแล้ว
รถซื่อๆกับเลียดออก อ่ะรีบๆลงหน่อยรีบๆลงหน่อย
เออ
พอถามมันเนี่ยมันเลือดหรือมันนั่น
แม่นหยังก็ลิซี่ดวงติ ฮึกไฟ
เลียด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 
นะสาม
เลียดเลียดเลียด
เลียด
เลียดเลียด
ว่าเลียดสีดวงเลียดสีดวงติล่ะ
อ๋อบ่เคย
โอเค
มันยังบริสุทธิ์อยู่
เออบริสุทธิ์พุทธพ่อ
มาค่ะ
อืม
กากบาทค่ะคอเรียดอ
บอมีสี่อย่างมาตัดออก
บอค่ะ
ร้อยหนึ่งไม่ใช่หรอ
โอ้สามพี่แต่โอ้ยเสียงอย่างน้อยไม่มาค่ะสามสามที่
ไม่เห็นค่ะ
กันนี้คู่หอมกับคู่หอมกับคู่กอบเพิ่นขานซื้อนักเรียน
แล้วคือไม่หรอว่าหันแล้วคือไม่หรอว่าหัน
เอาว่าหันก็คือว่า
สามท้องฟ้าท่านนี่คือเป็นหน้าหนาลูกเบิ่งติดทางลมเลย
โน้ตค่ะ
ฟ้าเสียงมามาเป็นตายาน
เจียว
บุญเทิงดิ
เรียนไปจ้ามาสองร้อยเลยจ้า
ก็หยิบมากของย่างมากจะตกย่างมากเห็นยัง
ปลาหมึกแกงปลาหมึกต้น
ผู้ใดซื้อปลาหมึก
ใช่น่ะไปก่อน
เอาเอาหมึกคืนนี่หมึกหวานนี่เพิ่นซื้อหยังคือว่าซื้อว่าหยังยุกิหยังก็
ไม่มานะคะกินคือปลาหมึกเลย
โอ้ยว่าเปลี่ยนซื้อแต่แต่มันกินติซะเด้อซื้อหยังของเดิมมาปรับปรุงแต่กินมันวะนี่
มาค่ะ
น้องปลาหมึก
ไม่เลยไม่มาค่ะ
ดี
โอ้ยแม่นั่นอย่าน้องเขามา
น้องมันแค่เสียหายสาม
สามที่ตลาดน้องเขามาเลยก็จะให้จ้า
ลูกกระจอกเทศ
ไม่มาค่ะ
กับลูกๆย้ำย้ำแรงกับพี่น้องครับ
อีแม่
มันเฉิดมันเฉิดมันบอกว่ามันบ่เหตุ
สามสาวนะคะวันนี้ค่ะ
หกร้อยจ้าหกร้อยจ้าเอาโรงงานกรุงเทพสองร้อยดิงานโรงงานกรุงเทพสองร้อย
ปาด
มาคันคันซื้อนี่คือหยังขล
หักกันในสองร้อยปาดป้า
ไม่บนติดเลยนี่แล้วที่ฮักกันสิแล้วที่ฮักกันสิแล้วแต่ว่าอีสามไม่มีชื่อแต่ว่าอีสามโดนหักแล้วสี่งานเพราะว่ามันไม่มาเสียถ้าไม่โดนหักสี่งานก็คือ
ำฮักกับว่ายานนะสามมาไล่หลายไปเลยนะ
หักกับว่ายานเงินเขาบัญชีก็ยังเป็ดน้อยเขาคอกนะเลย
เราจะหักจะก็เอาค่าตัวเลยค่ะเดี๋ยวพอบอก
ไม่ก็ต้องมาจ้าค่าค่าตัวไม่ต้อง
เออเอาแต่มาไล่
อะไรก็กินบ่หวาดบ่ไหวแล้ว
ป้า
สามบอกเอาเงินค่าตัวเงินค่าตัวของสามให้แดนเซอร์ทุกวันค่ะตบมือ
อันอันนี้ว่าแม่นของข่อยของพระเอกเขา
เอาบอกเป็นหลักฐานนะจ๊ะ
เขาละดีใจว่าแม่ตามออกค่าแรงให้หมู
อันนี้คืออันนี้คือค่าตัวพระเอกเพิ่นว่า
มึงยังไงนี่เป็นยังไงนี่
ท่านหญิงคุณหญิง
เอาหัวออกโอ๊ยไปจากไส้กูเนาะเห็นว่ากูไม่ได้เรียกอะไร
ของเจ้าหญิงสามเนาะ
คอดตุ่มคอดอย่างน่ะถ้าเป็นแดนเซอร์
เอาเป็นอยากเบ้าเขาแท้
ถ้าเป็นแดนเซอร์
นี่ยุ่มหัวนมหลุดเด้
เอาทั้งสองฝั่ง
หัวนั่นแหม่
ดึงมาโหลด
ดูแม่เรามาแล้วอีนั่นนี่ก็มาแล้ว
สามเนี่ย สามคำกริ้ง
ไม่ใส่มาใจมันสองร้อย
มูกระพาไม่เห็นกูมานะ
โอ้ยไปเอาว่าอยากพ้นที่นี่มาถึงเอาดอก
เหลียวเบิ่งท้องฟ้านั้นไม่ได้ลูกเหลียวเบิ่งท้องฟ้านั้นไม่ได้เป็นแต่ได้เก็บขึ้นง่ายบ่เฮา
แม่สามหัวนั่นแม่น่ะมาก่อนน่ะเออ
หวานบ่เป็นแต่มาดิพ่อ
ยังว่ามันสากมันสากไปสองเที่ยวเลยได้อลูก มันสวยไปสองครั้งแล้ว
อะไรก็ในหมดแล้วลงมาเหมือนบองหัวนี่แม่
ส่วนฝั่งทั้งนี้ครับพี่น้องครับ เบิกฟ้าเบิกฝนในรัศมีห้านาที ด้านนี้ครับด้านนี้ครับ นี่คืออุปสรรคไงครับของศิลปิน เบิกเพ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 ิก
สบายสบายปูให้ปูปัดเป้า ออกไป ปูปัดเป้าออกไป
เอาพี่น้อง นี่คืออุปสรรคไงของศิลปินนะครับ ตอนนี้ด้านหลังของผมตอนนี้ก็ลงชุด ตอนนี้บอสโจกำลังทำการปัดเป่านะครับ พอพระพิรุณอวยวันหนึ่งหันติ้วติ้วมาพี่น้องครับ นี่ถ้ารัศมีก็คงจะไม่เกินภายในระยะเวลาไม่เกินสองนาทีก็คงจะถึงครับ นี่รัศมีอ่ะ คลิปนี้ไว้สำนีสกอนพี่น้องครับพอกันไหมคลิปหน้าครับคลิปนี้ สบายดีพี่น้อง